กราบสวัสดีวัยรุ่นต่างดาวผิวขาวผู้สาวซ้ำน้อยสุผู้สุคนเด้อวันนี้เราอยู่กันในเกม ROBLOX นะครับผมใน map แหกคุกของแบรี่นั่นเองนะทุกคนนะโอ้โหนี่แบรี่นะคือผู้คุม อ่าห้องขังนะทุกคนนะเราก็จะมาหลบแบรี่แล้วก็แหกคุกนะวันนี้โอเคเริ่มกันเลยทุกคน เปิดเข้ามาจังหวะนี้ก็อยู่ในคุกนะทุกคนนะตรง นี้ก็มี scoreboard ให้นะผมอ่าจิบริตจิบริตก็มีนะโอเคนี่ไงมีลูกศรนะให้เรามุด ท่อออกไปนะทุกคนนะเฮ้ย แบรี่มันตดว่ะทุกคน เฮ้ยผู้คุมตดว่ะเฮ้ยเอาเรื่อง ว่าแล้วดูเป็นเกาก้นด้วยทุกคนโอ้โหไปเริ่ม นะเราก็ตามลูกศรไปไปเลยนะครับผมอ่านี่ไง ศรมาอันนี้เพื่อนก็ไปแล้วครับผม อ่าตามลูกศรไปนะครับผม นี่อันดับแรกเราก็ไต่ท่อไปอย่างนี้นะเอ้ยมีท่ออย่างนี้ให้ด้วยเหรอวะเฮ้ย มันจะเห็นเราไหมวะเนี่ยทุกคน แบรี่จะเห็นเราเปล่า แบรี่ไม่น่าเห็นนะทุกคนนะเอ้ยคลิกปั๊บนี่ไง เราก็มุดท่อไปเลยนะเนี่ยตาม นิ้วบอกนะผมอ่าทุบทุบทุบแล้วก็ออกไปนี่ อ่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเอา <laughs> เพื่อนเราก็โดดลงไป โดดนะครับโอ้โหอย่างสูงนะทุกคนโอ้โหเสียวอ่ะเออ โดดมาโดดโอ้ยมีเพื่อนตกด้วยทุกคนไปครับผมจังหวะนี้ไปครับผมโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห พี่เห็นมือหนึ่งมาริโอ้น้องไปครับผมไปเรื่อยๆนะตามเพื่อนไปครับผม <laughs> โอ้โห เดี๋ยวก็เล่นมาริโอนะทุกคนนะมาก็ค่อยๆไปนะผมจังหวะนี้นะอย่าพลาดนะเพราะว่าถ้าพลาดปุ๊บถ้าเราตกไปแล้วมันจะได้เริ่มใหม่นะทุกคนอ่าตามลูกศรไปเลยครับผมคลิกไปนี่โอ้โหเพื่อนไปหมดแล้ว ฟึบนี่โอ้โห โอ้โหอื้อ โอ้โหหนามนะครับผมข้างล่างก็ตกไปตายห่าแน่นอนอื้อนี่ไง โอ้โหอย่างสูงอ่ะทุกคน มา ไปกันต่อครับผมจังหวะนี้โอ้โห วัยรุ่นต่างดาวทุกคน อ่าดูเพื่อนกระโดด <laughs> เริ่มใหม่ครับผมทุกคน ไปต่อครับผมนะอ่านี่ มีแฉลงให้หนึ่งอันครับผม ฟุบฟุบฟุบดิเออนี่ไง ก็ไต่ท่อเหมือนเดิมนะโอ้โหทำไมมันลำบากอย่างนี้วะเนี่ยแหกคุกเนี่ย มา โอ้โหเฮ้ยแบรี่นี่ว่ะเอ้าเนี่ยมันโผล่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยหลบหลบ ต้องไปตรงไหนต่อทุกคนเฮ้ยหลบแบรี่อ่าเฮ้ยแบรี่มันเจอเราแล้วทุกคนอ้าวิ่ง เดี๋ยวแม่งวิ่งตามกูเอาไอ้เหี้ยทำไมไม่ตามทุกคนวะเฮ้ยมันตามเราคนเดียวเลยอะทุกคนอ้ามันตามเรามาแล้วเออเราต้องโดดไปตรงนั้นนะเนี่ย เอ้ยโอ้ยเหี้ยโดดไม่ถูกอ่ะ มันตามเรามาแล้วเออ ทุกคน อ้ามันตามเออ อ่าจังหวะนี้ก็เริ่มใหม่นะทุกคนนะพยายามหลบแบรี่ให้ได้นะอย่าให้แบรี่เจอเรานะทุกคนถ้าเจอเรามันก็จะวิ่งเราอย่างนี้อ่ะ มันจะวิ่งไงล่ะเออ ไอ้เหี้ยวิ่งเจอไวจังวะ เฮ้ยทำไงเนี่ยเฮ้ยมันเจอเราอีกแล้วแต่มันอยู่ไกลว่ะทุกคนตอนนี้เราต้องพยายามวิ่งให้เร็วที่สุดนะครับทุกคนอย่าหันไปมองมันนะโอเคถ้างั้นเราต้องวิ่งไปตามลูกศรนะครับผมอ่าเราต้องโดดผ่านท่อนี้ไปให้ได้นะโอ้โห โอ้ยมันมันไม่ตามเราแล้วว่ะเออเราต้องโดดขึ้นมาบนท่อนี้ให้ได้นะทุกคนนะเพื่อไม่ให้มันตามเรานะอ่าเราก็ไต่ท่อตามปกติครับอ่า step เดิมนะครับผม อย่าพยายามตกลงไปนะถ้าตกไปแบรี่จะตามเราแน่ๆเลยทุกคนนี่มันตดด้วยว่ะแบรี่เมื่อกี้อ่าเราก็เอ้ยเจอท่อแล้วเอ้าเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ว่ะเอ้ยอะไรวะเนี่ยติด เจอสายไฟเฮ้ย ต้องไปกดปุ่มตรงนั้นแน่เลยทุกคนดูดิสายไฟเห็นป่ะแต่ว่าถ้าเราลงไปอ่ะแบรี่จะไล่เรานะเว้ย ทำไงดีวะเนี่ย โอ้ยเราต้องลงไปแล้วทุกคนไอ้แบรี่มาแล้วเรากดปุ่มแล้วก็วิ่งเอ้ยเอ้ยเหี้ยกดไม่ได้กดไม่ได้เมื่อกี้ต้องวิ่งใหม่เอ้ยต้องวิ่งไปกดใหม่ทุกคนอ่ามันมาแล้วอย่าหันไปมองกดแล้วก็วิ่งทุกคนเอ้ย step นี้เอ้ย มาสี่คูณร้อยเมตรไปเลยครับผมจังหวะนี่ อย่าหันไปมองแบรี่นะทุกคนอย่าหันไปมองแบรี่ โดดไปบนท่อเหมือนเดิมโอเค อ่าแบรี่อ่านายจับข้าไม่ได้หรอกแบรี่เราก็ไต่ท่อเหมือนเดิมนะทุกคนนะจังหวะนี่อ่า อึบโอ้โอ้โอ้แบรี่ อ๋อท่อเราเปิดแล้วทุกคนไป ไป เออเราก็เดินตามท่อโอ้โหแบรี่แม่งโคตรสยองนะทุกคน เฮ้ยมาโผล่ห้องน้ำได้ไงเนี่ยห้องน้ำชายเอ้า อะไรวะเนี่ยคลิกอ๋อโถส้วมเอาไงวะ เราต้องเปิดให้ครบสี่อันหรือเปล่า เฮ้ยมีพั่วด้วยโอ้โหส่งกลิ่นเหม็นโอ้โหกลิ่นฟุ้งเลย น่าจะเป็นเอ่อขุดดินหนีหรือเปล่าวะนี่ไงพั่วอ่า ไปทุกคนเออเออนี่ไงนี่ไงขุดอีกขุด ขุดขุดแล้วก็ขุดจะไปไหนวะเนี่ยเอ้ยทุกคนโอ้โหทะลุลงมาชั้นใต้ดินด้วยล่ะทุกคนมีโซโถส้วมหนึ่งอันแล้วก็ลาวาด้วยโอ้มีเพื่อนด้วยทุกคน ไปครับผมอ๋อมันให้โดดเหมือนเดิมนะจังหวะนี้อย่าตกไปนะทุกคนนะ อ่าไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราฝึกมาริโอมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ น่ากลัวชิบหายเหี้ยกูนึกว่าด่านผี เออแต่ว่าเราต้องพยายามอย่าตกลงไปในลาวานะทุกคนนะเรามีเพื่อนไปด้วยหนึ่งคนอุ้ยจึบนี่ไงเอ้ยเอ้ยบันได เอ้ยสะพานไม้โอ้โหดูเพื่อนดูเพื่อนก่อนนะทุกคนนะจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหเพื่อนเราพิ้วอ่ะพิ้วอ่ะโอ้โหเอ้าเอ้าเหี้ยเพิ่งจบไปเฮ้ยเราต้องโดดไว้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  ไว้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 อย่างนี้โอ้โห เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าโอ้โห เพื่อนเราตกยับเลยวะทุกคนไปไปต่อดีกว่าอุ้ยโอ้โหหนาม อุ้ยหนามอุ้ยหนามอุ้ยอะไรแวบๆอุ้ยอะไรแวบๆวะเฮ้ย ลูกกิ้งว่ะเฮ้ยลูกกิ้งลาวาทุกคนมีลูกกิ้งด้วยเหรอวะเนี่ยเออมาแล้วลูกกิ้งมาแล้ว ลงเข้ามาอ๋อเอา โดนเฉยโอ้ต้องเริ่มใหม่นะทุกคนจังหวะนี้เราต้องหลบลูกกิ้งลาวานี้ให้ได้นะทุกคนเฮ้ยมันมาแล้ว อ่า จังหวะนี้ก็ต้อง วิ่งสิครับผมรอแล้วรออะไรเรารออะไรเราวิ่งอ่ะ อ่ามันมาแล้วครับนี่มันมีที่ให้หลบนะทุกคนจังหวะนี้เอ้ยไปอีกที่เอ้ยมันต้องหลบซ้ายขวานะเพราะมันมี อุโมงค์ให้หลบนิดนึงนะทุกคนนะรอให้มันกิ้งผ่านแล้วเราค่อยออกไปนะนี่ไงนี่ไงเออจังหวะนี่เฮ้ยมีบันไดเจอบันไดแล้วทุกคนไป นี่เราก็ปีนบันไดเฮ้ยอะไรแบบๆเฮ้ยอะไรแบบๆวะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าแบรี่ อย่าบอกนะว่าแบรี่แบรี่จริงด้วยเออ วิ่งเลยทุกคนวิ่งอะอะไรวะเนี่ยไอ้ไปบอกให้กดไอ้กดอ้าไปดิไปดิไปไหนดิอ้ามันมาแล้วแบรี่อ้ามันตามลงมาแล้ว อย่าวิ่ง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  อ้ามีบันไดด้วยทุกคนเอออ๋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 อโอ้ยเฮ้ยมันตามมาเนี่ยมันตามมาไม่ได้ว่ะทุกคนเออมันแพ้บันไดว่ะแบรี่มันแพ้บันไดนะทุกคนนะเออ โอ้ไม่เจอแล้วมันไม่เจอเราแล้วทุกคนไปไปต่อนะครับผมจังหวะนี้โดดตามบันไดไปนะเออ เออ เออ เออนี่ถ้าตกลงไปโดนแบรี่จับแน่ๆทุกคนเนี่ยได้กลับลงไปในห้องขังแน่เลยทุกคน อ่ะเขาบอกให้กดอะไรนี่รีพาว ป้าบเขาให้ มันจะมีลิฟต์เหรอ เออไอ้ในคุกก็ทันสมัยเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยกดขึ้นไป อ๋อมันจะค่อยๆขึ้นไปนะทุกคนนะแบบนี้เลย อ่าจังหวะนี่เราไปโผล่ไหนเนี่ย คาเฟ่การฝึกอบรมด้านความปลอดภัยเฮ้ยไปไหนดีวะ ไปขวาดูดิ มีปุ่มอะไรเนี่ยปุ่มอะไรให้กดกดปั๊บเฮ้ยกดไม่ได้ว่ะต้องไปฝั่งหรือเปล่า อ่าไปครับผมเฮ้ยตู้อะไรเนี่ย มีรูปสายฟ้าเอ้ย กดปั๊บให้โอ้ดึงเพียงโอ้โหกลายเป็นแฟลชนะครับผมจังหวะนี้วิ่งไวด้วยปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บเขาให้โอ้โห ตก เอื้อเอื้อเอื้อ โอ้โหเอื้อโอ้โหตกรัวๆอ๋อ นี่นี่ไงนี่ไงเริ่มแล้วครับผมเริ่มชินแล้วนะโอ้โหจังหวะนี้โดด โดดเป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไง โอ้โหโดดเป็น trail runner เลยทุกคนเอ้ยนี่ไงอ่ะ นี่ไงอ่ะ เป็นไงเราโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ยดู step พี่ไปก่อนน้องชายโอ้โหโอ้ยพักก่อนแป๊บนึงเออไป ว่านี่ อันสุดท้ายอันสุดท้าย ป้าบก็ให้โอ้โหใครวะเนี่ยอยู่ตรงนี้ เกือบไม่รอดนะทุกคนนะจังหวะนี้ อ่าเราก็ไต่บันไดขึ้นไปต่อเลยนะครับผมจังหวะนี่ ไปโอ้ตรงไหนอีกเนี่ยเก็บของเหรอต้องเก็บของเหรอไหนเข้าไปดูดิ รีพาวกด ป้าวก็ให้ อะไรวะมีบันไดด้วย บันได เก็บบันไดสิเอออ่าสงสัยเราต้องได้ปีนอะไรสักอย่างนะทุกคน จังหวะนี้พี่ก็เอาบันไดมาด้วยนะนี่ไง มันต้องปีนขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าวะนี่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 มันมีลูกศรจิ้มบอกอ่ะเราก็เปิด นี่นี่ไงขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปได้ไหมเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ตรงนี่ไงชึบเรียบร้อยครับผมเราก็ไต่ขึ้นไปเลยนะจังหวะนี้ เนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มีพัดลมด้วย พัดลมพัดพัดลมพัดเฮ้ยเฮ้ยลมพัดว่ะโอ้โหเราต้องเดินให้แบบมีสตินะทุกคนนะจังหวะนี้ลมมันพัดแรงมากทุกคน โอ้โหถ้าตกลงไปก็คือโดนหนามทิ่มตูดแน่เลยอ่ะทุกคน ว้า พัดลมพัดลมพัดลมเออ อ๋ออ๋ออ๋อเราก็ไต่ขึ้นไปบนเหมือนเดิมนะผม นี่มีอะไรให้ไต่ก็ไต่อุ้ยมีท่อให้โดด ท่อให้โดดมีท่อให้โดดท่อให้โดดท่อให้โดดเป็นไงเราโอลิมปิกเหรียญทองนะพี่บอกไว้เลยจังหวะนี่ ไปผมไปกันต่อนะค่อยๆไปนะผมถ้าโดดเอ่อไม่ผ่านก็ค่อยๆเริ่มใหม่ <laughs> นะทุกคนนะต้องต้องฝึกโดดนะผมจังหวะนี้ ถ้าใครเคยเล่นเกมแบบแนวกระโดดมาก็อาจจะผ่านง่ายหน่อยนะทุกคนนะนี่เราก็ไปตามที่พ่อเขาวางไว้ให้นะผม โอ้เสียวเสียวกลัวไหมอะไรกลัวได้เริ่มใหม่ทุกคนนี่ไงไปอีกโอ้โหพี่มันสเต็ปเทปไปแล้วน้องชาย <laughs> ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยครับไปครับผมไปกันต่อนี่มีวาล์วให้ด้วยเขาบอกให้ปิดวาล์วนะจังหวะนี้ ปิดวาล์วปิดวาล์วนี่ไง ไป ปิดวาล์วแล้วยังไงต่อ เดินไปเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ควันเหรอเราต้องโดดข้ามควันเหรอหรือเปล่าใช่ไหม หรือว่าเราต้องปิดวาล์ววะโอ้โหโดนควันตายเนี่ยตายจริงด้วยทุกคน อ้าว สงสัยเราต้องหาวาล์วนี่ไง ต้องหาวาล์วปิดให้ได้นะทุกคนจังหวะนี้ ป้าเขาให้โอ้โห โอ้โหขนาดวาวยังเสียวขนาดนี้เลย โอ้โหตกไปตายห่าพอดีหนามยี่อย่างแหลม ทิ่มตูดตายห่าเลย อย่าทิ่มตูดกู โดดชึบเรียบร้อยครับผมนี่อีกหนึ่งวาล์วนะครับผมอ่าเราต้องไปกดวาล์วตรงนั้นต่อนะพอดีครบสามวาล์วเลยโอเค ดูเพื่อนเราตกไปต้องรอให้เขามาก่อนนะทุกคนนะถ้าเราไปมันจะชนกันแล้วก็จะตกนะทุกคน อ่า มาอุ้ยนี่ไง ปิดวาล์วนะครับผมทุกคนอ่าปิ้งบองเรียบร้อยนะ อ่าแล้วก็น่าจะขึ้นไปข้างบนหรือเปล่านะอ่าเดี๋ยวพี่ลองตาม ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับตรงที่เราโดน อ่าไอหม้อน้ำนะพัดลงมานะทุกคนนะนี่ไง เรียบร้อยครับผมยังวันเอ้ยเอ้ยเฮ้ยโดดไม่ได้นะติดติดอะไรวะเนี่ยไปครับผมทุกคน นี่ไงนี่ไง อ่าเราก็เดินตามท่อไปเลยนะนี่ พยายามอย่าให้ตกนะต้องมีสติให้ดีๆนะทุกคนนะไปไหนต่อเอ่ยเฮ้ย เฮ้ยแล้วเราจะไปยังไงต่อเพื่อนโดดข้ามไปเรียบร้อยโอ้โหเพื่อนโอ้โหเพื่อนอย่างเฟี้ยวอ่ะเออ เอาไปไงวะเนี่ยไปยังไงวะเนี่ยเฮ้ยหนึ่งสองสามเฮ้ยชับเฮ้ย <laughs> ได้เว้ยได้เว้ยเป็นไงเล่าเฮ้ยชับเฮ้ยเขาท่อเว้ย เจอท่อแล้วผมสบายใจตรงที่มีท่อนี่แหละ นะ อ่ะจะโผล่ตรงไหนเอ่ยมีพายุพายุอะไรเอ่ยอุ้ยอุ้ยมันทำให้เราวิ่งเร็วนะเพื่อน เฮ้ยมันทำให้เราวิ่งเร็วนะทุกคนตรงนี้โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันเป็นลมพัดอ่ะทุกคนมันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะต้องกะจังหวะให้ดีนะจังหวะนี้เราก็พยายามโดดโดดแล้วก็โดดโอ้โหพี่มันเซียนมาริโออยู่แล้วน้องชาย ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับอ่ามีพายุตรงนี้นะครับผมจังหวะนี้ก็ โดดน่าจะเข้ารูตรงนี้ป่ะ ชิบเรียบร้อยโอ้ใช่จริงๆด้วยนะทุกคนไปไปกันต่อ เฮ้ยโอ้โหตรงไหนอีกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรแบบๆอะไรแบบๆวะอะไรแบบๆโอ้โหแบรี่อีกแล้วป่ะนี่ แมนบนี่แมนบนี่อ้า เก็บเนื้อไว้เหี้ยมันไล่เราจริงอ้าวถึงน้ำมาแล้วอ้าอย่าฆ่ากู โดนอะไรเปล่าวะเนี่ยเออโดนสโลโดนสโลเออ เจ้ากุ๊กบ้าเอ้ยอะไรนี่บาซูก้าเหรออาหารซูก้าเฮ้ย ปืนกลอึบนี่ไงได้ปืนกลแล้วเอาไงเอาไงเราเอาไงเราเอาไงเราเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินเอาปืนกลไปกินปืนกลไปกินเอาปืนกลไปกินเฮ้ยเลือดมันลดเลยทุกคนยิงยิงยิง headshot เอ็งเอาสับปะรดไปกินสับปะรดไปกินเอาสับปะรดไปกินเหือฮ่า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 เอือระเบิดเลยเว้ยเป็นไงเล่าโดนบาซูก้าสับปะรดหนึ่งข้าเป็นไงล่ะ ไปกันต่อนะทุกคนนะตาม ลูกศรไปแล้วมันจังหวะนี้นะ โอเคครับผมอุ้ยสไลด์ว่ะ อุ้ยอย่างไวนะทุกคนนะจังหวะนี้ โอ้โหโอ้โหเออชน ไปไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ไหนวะ เฮ้ยทำไมมันมืดอย่างเงี้ยแถวนี้ทำไมมันมืดอย่างเงี้ยเนี่ยอุ้ยมีบันไดด้วยทุกคนไป แล้วก็ไต่ขึ้นบันไดอุ้ยตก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  ต้องขึ้นบันไดไปข้างบนนะทุกคนนะจังหวะนี้ไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะผม อ่าออกจาก ทางออกหรือเปล่ามีพัดลมอยู่ด้วยเฮ้ยเหมือนอันนี้เลย Mission Impossible น่ะตึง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 ตื้อดื้อ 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 ตึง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 อ่า <laughs> การหนีออกจากคุกนี่มันลำบากจริงๆนะทุกคนนะเอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่า ถึงแล้วใช่หรือเปล่า ยังนะทุกคนนะจังหวะนี้ไปไหนต่อโอ้โหทำไมมัน ยากเย็นแสนเข็ญอย่างนี้วะเนี่ยการแหกคุกออกจากคุกเนี่ยเออ รับไม้กระดานไม้กระดานเอาไปทำไมวะเนี่ย ไม้กระดานทุกคน หรือว่าเราต้องเอาไม้กระดานเอ่อไปวาง กันไม่ให้หนามอ๋อ อย่างนี้นี่เองข้ามทีนี้ พอข้ามเสร็จแล้วก็อุ้ยจับมาจับมาเหมือนเดิมอ่านี่ไง นี่แล้วก็ข้ามไปอีกนะครับผม อ่าเพื่อไม่ให้เราตกลงไปให้โดนหนามเสียบตูดนะ โอเค โอเค อ่าอะไรอ่ะ แผ่นโลหะ นี่อุ้ยเจอเฮ้ยอุ้ยมีหุ่นยนต์ด้วยว่ะ นี่มันแบรี่หรือเปล่า เฮ้ยหวัดดีแบรี่ เอาไปกินปืนใหญ่สับปะรดปืนใหญ่สับปะรดนี่แน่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 โอ้โหเหี้ยมันมีปืนกลด้วยแบรี่อ่าแบรี่มีหุ่นยนต์ <laughs> แย่แล้วแบรี่มีปืนกลอ่ายิงยิงเราต้องวิ่งยิงยิงยิงอย่าให้มันยิงเราได้อ่าแบรี่ อ้าว แบรี่ไม่อยู่ทุกที่จริงๆนะทุกคนนะเออแบรี่ยิงยิงยิงอย่าให้มันยิงเราได้ทุกคน ต้องวิ่งแล้วยิงวิ่งแล้วยิงวิ่งแล้วยิงเอ้ย ทำไมมันไม่ตายสักทีวันนี้เหี้ยโคตรถึกเลยครับทุกคน เราต้องพยายามวิ่งอยู่ตลอดนะห้ามหยุดนะทุกคนนะ วิ่งโอ้โหมันสะบัดปืนใส่เราอะทุกคนเอ้ยเอ้ยมันใกล้เข้ามาแล้วมันใกล้เข้ามาแล้วยิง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 เออ แบรี่มันขี้โกงเหี้ยมันมีหุ่นยนต์ทุกคน เอาใหม่ทุกคนนะเหมือนมันมีสองแขนนะทุกคนเราต้องยิงแขนมันก่อนหรือเปล่านะเดี๋ยวพี่ลองดูก่อน เนี่ยลองยิงแขนซ้ายดู แล้วเลือดมันลดนะดูดิอ่า เราน่าจะยิงแขนก่อนนะทุกคนนะเออยิงตัวไม่น่าตายว่ะ นี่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 เลือดมันลดว่ะเออจริงด้วยทุกคนแขนมันระเบิดด้วยว่ะเฮ้ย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 จริงจริงจริงมีสิทธิ์ชนะเนี่ยมีสิทธิ์ชนะนะเนี่ยยิงไปเรื่อยๆครับเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปกินแฮมเบอร์เกอร์ไปกินโอ้โหปืนมันรูปแบบหลากหลายจริงๆเลยครับทุกคนว้ามันยิงมาแล้วยิงมาแล้วเรียบร้อยแบรี่ตายไปแล้วครับผมทุกคนเออจังหวะนี้วู้ฮู้ เราชนะแบรี่ได้แล้วนะครับทุกคน จังหวะต่อไปก็ เราจะหนียังไงโอ้มีรถด้วยนี่ไง อ่าให้กดอะไรบ้างนี่ไม่มี อ่าโอเคเราขึ้นรถแล้วนะครับผมทุกคนอ่าขับขับยังไงวะเนี่ย อ๋อโอเค วู้ฮู้เรียบร้อยครับทุกคนเราก็ แหกคุกของแบรี่ได้สำเร็จเรียบร้อยนะครับผมถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ